ดินแดนกระติบข้าวใหญ่ ผ้าไหมล้ำค่า หมอนขิดลือชา ผ้าขาวม้าเนื้อดี ข้าวจี่ปั้นโต แตงโมแสนหวาน เล่าขานหลวงปู่ใหญ่ ยิ่งใหญ่อลังการอีกครั้งกับขบวนแห่ข้าวจี่ยักษ์ ในงานบุญข้าวจี่ของดีเมืองโพชัย วันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ณ บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด มีกิจกรรมมากมาย เช่น งานบุญคุณลาน พิธีบวงสรวงปู่ใหญ่และปู่เทพ ทำบุญตักบาตร การประกวดผลผลิตทางการเกษตร และผลิตภัณฑ์หัตถกรรมพื้นบ้าน การแข่งขันกีฬาฟุตบอลเจ็ดคน ฟ้อนออนซอนโพชัย การแสดงกิจกรรมของผู้สูงอายุจากตำบลและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆ การประกวดแข่งขันข้าวจี่แซบลีลา การประกวดนางงามบุญข้าวจี่ การแสดงของนักเรียนนักศึกษา การประกวดแข่งขัน การทำลาบก้อยแซบลีลา งานแพลง การประกวดร้องเพลงผู้นำท้องที่ท้องถิ่น การประกวดร้านนิทรรศการ และมีมหรสพสมโภชทุกคืน วันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมงานบุญข้าวจี่ของดีเมืองโพชัย ณ บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด